โม เอ่ยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โม เอ่ยอันเจิญ โมเสวยเฮย
เท่าไหร่นะ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เริ่มพิธีวันนี้
หนึ่ง
ค่ะ เอ้ยสิบสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะสิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีค่ะเก้าเก้า
เก้าเก้า
ค่ะ
นี่คุณแม่เขาใส่ชุดสวยงามนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
เจอแกหลายรอบวันนี้สวยเป็นพิเศษ
สาธุค่ะ
วันเสาร์ด้วยเอ
<chuckles>
อวันเสาร์นี่สวยเป็นพิเศษนะฮะ
โป๊เตะเลย เห็นเขาจองไว้ตรงนี้แล้ว อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปก็จะเดินมานี่อยู่
นี่เกะกะจริงนะต้น
มาแล้วลิขสิทธิ์ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งสอง
จะไปอยู่ข้างหลัง
ผู้ทรง ญาณ สงสาร เหมือนแสงสว่างส่องทางให้เรา สอน สมเด็จพระชินวรท่านใจ ให้ชาวไทยรู้ทั่ว ว่าชั่ว พระสงฆ์ ดำรงพระศาสนา ตลอดมาถึงเราที่ท่านสั่งสอนนิกร ชนสอนให้มีศีลเหตุผล สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำตน เกิดวันทวนทุก สถานตลอดตลอดทาง อินพรหมยมเทวา จงมาสถิตที่ พิธี พระภูมิพูดผีทั้งสี่ทิศ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่ง หน จงมาสถิตที่ พิธีมงคล
ขอเบิกบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกราบไหว้องค์ครูบาอาจารย์ผู้ปกปักรักษาในตัวของลูกจงมาประสิทธิ์ประสาท ขอกราบไหว้ครูว่านครูยาขอกราบไหว้ครูพักรักชมขอกราบไหว้ครูศักดิ์หัสวาทหัสบงนักไกรสอน ลูกขอกราบองค์เทวาผู้เป็นครูบาเถิดนะพระเจ้าค่ะ ยามสุริโยกำลังพลสาดแสงแจงซอง ถึกใบตองอ่อนเหลื่อมหยาบหยาบงามยามนั้น องค์เทวดาเพิ่นส่งสายหน้าที่เป็นฝาดฟ้อง ปานประดังประเดียงฟ้าหน้าข้าเจ้าดอกพัดลงสันแล้ว องค์นาคราชไทยจังห่วมมังดอกห้วยพระวันตุเม ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ ขอตั้งไว้ เพื่อแทนคุณ บูชา องค์พระพุทธ บูชา องค์พระพุทธ ขอนอบไว้ เพื่อบูชา ขอบุญ อันส่วนนี้ จงได้มี เดชะเทิน ลูกได้ขอสมมาปูญาผู้นาคไทย ลูกได้นำบายสีไทยถวายปูจงเชิญมา ลูกขอเชิญปูเจ้าขาเสด็จลงมาอยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้าเพื่ออำนวยอวยชัยดอกสันแล้ว ผู้เป็นใหญ่ในสองเมืองทั้งเล่าวไทยกับมาพร้อม ลูกขออัญเชิญองค์ปูเจ้าศรีสัตนาค่าใหญ่ขออัญเชิญนาคไทยนาเจ้าผู้เป็นศรีประทุมมาจงเสด็จดามลงมาคู่ขวัญปูเจ้า ลูกมือนี้ได้ขอกราบไหว้ปู ขอให้ปูเจ้ามาประขอปูเจ้ามาอำนวยพรอวยพรให้แก่ลูกนี้ประสบความสำเร็จดาวให้ได้ดอกกระดังใจ ขอขมาปูเจ้าแหกแม่นลูกนี้บ่ได้กล่าวนาคราชอยู่เบื้องบนเทวดาสิบหก
สายพิรุณโอยหลังฉลม องค์นาคานำพาให้หยาดฝน สายพิรุณโอยหลังฉลมลา องค์นาคานำพาให้หยาดฝนดล ปื้มกมล สุดโทวง องค์ราชันทรงชีพ อภิวาทแม่องค์ไทยสวรรค์ เฉลิมเกียรตินอคำอาภวัน ฉลองควันยิ่งมงคลองค์ สีผู้ดีที่ใจ น้ำพาไทยไหลหลังดังธารา ทานาคาสำแดงฤทธิ์ช่วยบรรเทา ทรงเมตตาชาวประชาให้รำพ้น ทั่วทุกคน ทรงเมตตาชาวประชาให้รำพ้น ทั่วทุกคนคนไทยไรความเขา ทั้งร่วมจิตศีลธรรมนำใจเฮา
ไปด้วยกันนะลูกเนาะค่ะ
นาคราชราชาผู้เรืองเดช ปองพระ แก้ว แสนต้องห่างไกล หัวแดนไทยน้องอายสาว
เลยเนาะ
เออ
ค่ะทูบสวยมาก
เหมือนเสียนเหมือนเสียนนาคราชเลย
เป็นเสียนนาคราชเลยอ่ะ ทูบเป็นเสียนนาคราชเลย
คุณผู้ชมนะครับ ดูธูปที่จุดนะครับ เป็นเหมือนเศียรนาคราชนะครับ
ขอน้อมวันทามหานาคาองค์ทิมบดีกราบลงแถมบาทธุลี
คุณผู้ชมดูเอาเองนะครับ
ผู้ศรีสุโธจอมนาคาขอองค์ทานทรงเมตตาเมืองบาดาล เดชะโคบารมี
คุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็โปรดสังเกตอยู่ที่ธูปนะครับเนื่องจากว่าธูปเนี่ยจะคล้ายเหมือน เสียน พญานาคราชนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมนะครับเป็นธูปคล้ายพญานาคราชนะครับเป็นเสียนของพญานาคราชนะครับ
อหังวันทา นาคา ทิพ บดี สีสุนโท วิสุทธิเท วา ปูเช มิ
นอบน้อมเทพไทยเทวาทั่วทุกทิศสาอยู่ฟ้าหนหอนไว้ว่าโท นาคราชสีสุนโท นาคราชจอมปราชแห่งองค์ราชาผู้สา โย ยืนนกผู้สา โย ยืน แสนหมื่นจะพันละนามหานาคา เวียงวังใหญ่ปู่ศรีสุโธ เวียงวังใหญ่ปู่ศรีสุโธ
ผู้บำเพ็ญศีลศาสตร์เพศ เวียงวังเจ้า เนาบาดาล นมัเดนอพ้นพิสัย คือวังทาน พญาเจ้า เนาแจง ดอนสองลาวไทยได้หอมสอน ได้สมเย็น ฮอดวันเพ็ญนอแจ่ม แจ้งแสงจันทร์ส่องน้ำของเจ้า พระโคดม อัศจรรย์นอถอย กลม ลูกไฟกลม มากสัตตา ผลบนโต พ้นพิสัยจึงได้ขอ บูชาพอนะ นาชินียาสีปฐมมาเอ โลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมืองแมน เมตตาธรรมนำหนุนเขาของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋ย สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมโน บังคมเลเจสาเอ ศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดับตึงนอ อันเจิญเปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีห นะโมตัสสะนะมามิหัง เปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาเทวี มาตานังอรหังวันทาสา โมสวยเฮยนากระยาโมเจีย โม เอยอันเจิญ โมสวยเฮยนากระยาโมเจีย เปรียเนียงโสมา อันเจนโม อันเจนโมสวยเฮยนา เนาแอนนาสะเทือนสถาน ปนบ้านตะตินรูดเตยนา เทวี บารมีแผ่ไพศาล ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีแผ่ เนเจอันสรม จำในสตรีปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา เอ้ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน ก็จุติโนกายาละอเอ้ย ตา
คุณผู้ชมนะครับโปรดสังเกตที่มือนะครับโปรดสังเกตที่มือนะครับท่านให้แล้วนะครับที่มือนะฮะ ดูนะครับที่มือดีๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
องอาทิ
ดูครับ
ตยาสี พระเอ เปรียบเนียงทรงงามดังนิมิตโน องเอ๋ยบารมีนายง ทรงฤทธิ์โน เอ๋ยองเอ๋ยทรงฤทธิ์โน ยอประเกียรติโนเปรียบเนียงองเอ๋ยทรงเพียร แดนเมียนโน เมืองคอม
สังเกตดูที่มือ
มาลา บูชาโน หมหอม จอมไทย วรมัน จอมชัย วรมัน ราชันโน โคบุญ อายา เนียงโสมาโมดอนเฮยนาเอ เมียนบุญญาธิการโมเจียคนใจลำลือเอ โมเวยอันเกินยิ่งปรวมคณีลำลือดอกตื่น บารเมยเปรียเนียงองโส เนียงองโส มา สาธุสาธุพยมลึกใจมาเรียมดับประนมสักเรียก เรียกเนียงโสมาศิวิกาเทวนาคเทวี ก็ลึกกึดดองตีเทวาปรเมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เมียนฤทธิ์ดอกตึกต้องออกโมประสดประสาทวิเทียอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องมัดคะเนียคุ้มครองขยมหอง ทวีอ้อยสนอกสะกรูนสุขเพียบ กึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจาะมาเรืองรีงอ้อยสรุ
อืม เขาเลขจังสี่บ่ ว่าหยัง เลขสองบ่ เลขหยัง เอ้า
ขอให้สิ่งที่ลูกทำในวันนี้ จงประสบสุขความสำเร็จนะเจ้าคะ ขอให้ลูกมีความสุข ขอให้คนอยู่ในสถานที่แห่งนี้จงมีความสุข เมื่อปู่ท่านได้สดับรับฟังนางรำรับชมนางรำแล้ว ปู่ท่านได้ประสบซึ่งความสุขนิยมแล้ว ลูกหลานก็จะขอขมากราบ ขอธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้เป็นโชคชัยนะเจ้าคะ ขอให้ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้ที่ลูกได้เสี่ยงทายในวันนี้ ขอให้ประสบโชคประสบโชคประสบโชคในวันที่สิบหก เอ้ยในวันที่หนึ่งตุลาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะได้นี้ขอให้ได้เป็นร้อยล้าน ขอให้คนที่ดูอยู่ในที่นี้มีโชคด้วยกัน เปิดโชคเปิดลาภด้วยกัน ขอให้ได้รับความสุข ขอให้ได้รับความสำลิดผล ขอให้ยะมหาฤกษ์ที่ลูกทำในวันนี้จงเป็นฤกษ์ชัยอันดีงาม จงมีแต่ความสำเร็จยะนะมหาสำเร็จนะเจ้าคะ ลูกจะขอเบิกทรัพย์กับองค์เจ้าปู่ในวันนี้ เพื่อไปสร้างความสุขและบารมีให้กับมนุษย์คนที่อยู่เบื้องหน้า และชนรุ่นหลังของลูก ไปให้คู่ควรให้สมดังปู่ประทานเบิกทรัพย์เบิกสินนี้ให้ จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ สาธุสาธุ
สาธุ
อ่ะนับดูลูก
วันนี้ก็เราจะมา แปรธูปเป็นเงินนับพร้อมๆกันเลยนะครับ
นับพร้อมกันค่ะ
ก็รออยู่นะครับ
ดังๆนะลูกมันจะหลง
เอาไม้ใส่เลยมั้ง
มันจะหลงนะ
อืม
ธูปนี้ขอให้เป็นธูปอยัมมทันตาประสบความสำเร็จ ให้ได้เป็นโชคอยัมมทันตา เหมือนดั่งธูปนี้ เมื่อปักลงในธรณีดินแล้ว ก็ขอให้ได้ยะดั่งใจหมาย ขอให้สำลิดผล ขอให้เบิกทรัพย์ เบิกบารมี เบิกเงินล้านให้ลูกหลานให้ได้ณอายัมมทันตา ในเวลาไม่เกิน สามวันที่จะถึงนี้นะเจ้าคะ
ตอนนี้คือมาเสี่ยงนะฮะกับเปลการธูปนะครับที่จุดนะครับ ครับนี่ก็คือ กำลังที่จะ ไป สภาพจากการธูปนะครับเพื่อจะเป็นตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้คุณแม่ครูเอ๋วก็ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับแต่ก็ยังรอที่จะ ให้คุณผู้ชม ในการที่จะเสี่ยงโชค นะครับในวันที่หนึ่งนี้นะครับ สีแดงนะครับ หมายความว่าให้รางวัลที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูข้างบนนะฮะ สาธุนะครับสาธุด้วยกันนะครับ โอ้โหนี่ครับมาแล้วนะครับก็ หมายความว่าสีแดงนะครับรางวัลที่หนึ่ง สีแดงรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งจะออกแล้วนะครับ
สี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่งห้าสี่ค่ะ
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่ค่ะ หนึ่งห้าสี่นะคะ
ตัวนี้นะครับคุณแม่
เลขรัฐบาลนะคะ
เลขรัฐบาล
หวยใหญ่นะคะ
หนึ่งห้าสี่นะครับมาจึงดีนะครับ หมายความว่ารางวัลที่หนึ่งสีแดงนะฮะ
ความสุข ขอให้ได้รับความสำเร็จ ผลไม้ที่อยู่เบื้องหน้านี้ พร้อมทั้งอาหารนี้ ลูกหลานทุกคนรับไปก็ขอให้ได้รับความสำเร็จโชคดีมีชัยด้วยเถิดนะเจ้าคะ โอมมหายะพุทธังพระวันตุเมและมหายานบารมีเสสังมังคลังวาจามิสาธุสาธุ
ชมตอนนี้ก็คุณแม่ครูเอ๋วก็ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ได้ให้ตัวเลขไปแล้วนะครับอย่างที่ หลายๆคนหลายๆท่านเห็นไปนะครับ แจกผลไม้อาหารข่าวต่างๆนะครับ ใครอยากได้ก็เข้ามา
ก็ให้ให้หยิบเงินออกก่อนเนาะ
ให้หยิบเงินก่อนครับหยิบเงินก่อนหยิบเงินครับตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับคุณแม่คุณครูเอ๋วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะครับแต่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมนะครับให้ดูนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืม นี่คือก็คือคุณผู้ชมนะครับดูว่า สิ่งของต่างๆนะครับที่ มีให้นะครับที่วางไว้ตรงตรงนี้นะครับก็ประชาชนนับหลายหลายพันนะครับเข้าไปเพื่อจะ ขอนะครับ สิ่งที่ เป็นเครื่องไหว้สักการะนะครับไป บูชาหรือไปทานก็แล้วแต่นะครับครับดูภาพบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับผมให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่ เนาะ ก็ คนก็หนาแน่นนะฮะ นี่ครับ
ขอขายนะคะ
นะครับก็ก่อนจากกันไปก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับในช่องหมาเฮงรวยๆนะครับจุงกะสวัสดีกันทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีวันนี้นะครับ เราก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ในช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ ก็ คุณผู้ชมก็ได้ชมภาพบรรยากาศที่ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ จุงกะสวัสดีครับผม